Maquiberry เป็นผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุดในโลก การกิน Maquiberry ให้ประโยชน์กับร่างกายมากมาย คลิปนี้มาฟัง 7 ประโยชน์ของมากิเบอรี่กันค่ะ ข้อ 1 การกิน Maquiberry ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย และช่วยป้องกันโรคมะเร็ง ข้อ 2 ช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญให้กับร่างกาย ช่วยในการลดน้ำหนัก ข้อ 3 ช่วยลดระดับไขมันในกระแสเลือด ข้อ 4 ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และปรับระดับอินซูลินให้สมดุล ข้อ 5 ใน Maquiberry มีสารแอนโทไซยานินสูง ช่วยในการปกป้องและบำรุงสายตา ข้อ 6 ช่วยบำรุงผิวพรรณให้ผ่องใส ลดการเกิดริ้วรอย ช่วยฟื้นฟูการสร้างคอลลาเจน ทำให้ผิวแลดูอ่อนกว่าวัย ข้อ 7 ช่วยปรับสมดุลในลำไส้ ใน Maquiberry ยังมีไฟเบอร์สูง ช่วยในการขับถ่ายอีกด้วย นั่นก็คือ 7 ประโยชน์ของ Maquiberry ผลไม้ลูกเล็ก แต่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุดในโลกเลยทีเดียว ในปัจจุบันได้มีการนำสารสกัด Maquiberry มาเป็นส่วนผสมของอาหารเสริมแบรนด์ชั้นนำ การกินอาหารเสริมที่มีส่วนผสมของสารสกัด Maquiberry จึงให้ประโยชน์กับร่างกายมากมายเลยทีเดียว สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม และขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สวัสดีค่ะ